Telling myself like, just how many times does it take for my world to break? Telling myself like, just how many times does it take for my world to break? Telling myself like, just how many times does it take for my world to break?
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ปากช่องครับบ้านเลขที่ 5/16 หมู่ 3 ครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับฟาร์มอเมริกันบูลลี่นะครับ ชื่อ Ban Bully PAKchong เราจะเข้าไปชมกันครับว่า ฟาร์มแห่งนี้มีใครเป็นคน ดูแลตามผมมานะครับ ผู้ชมครับ วันนี้ผมมานั่งอยู่ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ แล้วก็มานั่งอยู่กับคุณสุภเลิศสวนมะลิครับ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มโอ้โห ผมไปเดินดูที่ ฟาร์มแล้ว ทำใหม่สวยสวยงามมาก สวัสดีครับสวัสดีครับชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงฟาร์ม Ban Bully PAKchong เรานิดนึง
ครับผม
ตั้งมากี่ปีแล้วครับชาย
จริงๆแล้วผมเลี้ยงบูลลี่ตัวแรกมา5 ปีครับแต่ว่า
ครับ
จริงจังเลย ตอน3 ปีครับผม
อืม
ซื้อเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
อืม
เอาตัวเมียมาทับมีลูก
อ๋อ
พอมีลูกเราก็เก็บตัวสวยไว้แล้วก็เพาะพันธุ์ต่อไปครับผม
อืม ไปหลงเสน่ห์อะไรบูลลี่
เออ ผมชอบ รูปร่างเอกลักษณ์ของเขาคือมันมีความ หน้าตาคือเขาโหด
ครับ
หน้าตาโหดดุ
อืม
แต่นิสัยจริงๆแล้วคือเขาน่ารักครับ
อ๋อแบบ
นิสัยน่ารักใช่ครับ
น่ารักน่าเลี้ยงมากใช่ไหม
ใช่ครับน่าเลี้ยงน่าหลงนะครับหลงพอเลี้ยงแล้วมันจะหลงครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ก็เลยคือชอบมาตั้งแต่นั้นเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ คือมีตัวแรกมาแล้วก็มีตัวที่สองตัวที่สามมาเรื่อยๆครับ
ไปดูจากไหนมาทำไมถึง รู้จักบูลลี่
คือจริงๆแล้วผมไปเที่ยวตลาด
อืม
แล้วผมไปเห็นมีพี่คนหนึ่งเขาเอาบูลลี่มาเที่ยวตลาดแล้วคือเขาก็มีลูกหมาอยู่ในกรงครับ
ครับ ครับ
ก็เลยแบบว่าผมก็เลยแบบทำไมหมาพันธุ์นี้มัน หน้าตาดุมันสวยแต่เป็นทรงหุ่นเขาคือแบบคือผมชอบแต่จริงๆผมชอบมานานแล้วแต่ผมได้ไปเห็นแบบตัวจริงๆ ก็เลยแบบว่า ก็เลยไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งครับก็เลยตัดสินใจลองไปหาดู
ครับ อืม
ตัดสินใจเก็บเงินไปซื้อมาเลี้ยงตัวแรกครับ
อื
เลี้ยงตัวแรกก็ชอบครับก็เลยเลี้ยงมาเรื่อยๆครับผมใช่
ม อืม ตัวแรกไปเอามาจากไหน
ตัวแรกผมไปเอามาจากโคราชครับผม
อ๋อ
โคราชคือผมก็ไปหาในเพจนะครับคือความอยากได้ก็ไปค้นหาในเพจก็เลยไปเจอก็เลยไปซื้อเลยครับผม
ครับ อ่าอ่าอา อ๋อตั้งแต่นั้นมาก็เป็นระยะเวลา
ใช่ครับ 5 ปีครับใช่ครับผม5
5 ปีแล้วเนาะอ๋อนั่นก็คือความเป็นมาของ
ปี ใช่ครับเป็นก็เลยแบบ
บ้านบูลลี่เรา
เลี้ยงมา Ban Bully PAKCHONG ครับ
อ๋อ
ใช่
โอเคหลังจากที่เราได้ บูลลี่มาตัวแรกแล้วครับชาย
ครับ
ตัวต่อมาเนี่ยไปเอามาจากไหนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรืออะไรไงครับ
รู้จักพี่ชายครับเป็นเหมือนก็รู้จักกันครับคนนี้เขาก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ปล่อยให้เราคือเห็นเราชอบครับ
ครับ
เห็นเราชอบในตัวแบกิวคือเขาคือมีกล้ามเขาหล่อ เขาก็เลยจีบเขามาเรื่อยๆอันนี้เขาก็เลยแบบว่า เห็นเรารักหมาด้วยเขาก็เลยปล่อยให้เรามาดูแลต่อครับ
อ๋อแบ็กิวนี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเป็นตัวผู้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ใช่ เป็นตัวผู้ครับเป็นพ่อพันธุ์ใช่ครับเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อครับ
เออ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับแบกิว
อยู่ครับอยู่ครับ
อ๋ออายุก็คงจะ
อายุประมาณ3 ปีกว่าครับ
อ๋อก็เป็นหนุ่มแน่นเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
อ๋อครับแล้วแม่พันธุ์ล่ะครับมีเสริมเข้ามาไหมฮะเสริมทัพไหม
แม่พันธุ์ก็มีเสริมมาครับตอนนี้ก็ไปหาดูในเพจครับก็เลยแบบว่า
ครับ อืม
ถูกใจตัวนี้ตัวนี้ผมก็เลยแบบว่าความชอบของผมก็เห็นเขาน่ารักผมก็เลยซื้อเพิ่มมาเรื่อยๆครับใช่ครับ
อ๋อครับแล้วจากนั้น มาถึงปัจจุบัน ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยไม่รวมในตัวน้อยนะ
ไม่รวมตัวน้อย ตัวเมียมี6 ตัวครับ
ครับ
มีแล้วก็มีตัวผู้อีก2 ตัว
อ่าครับ
ใช่ครับรวมๆประมาณ7-8
ก็
ตัวนี่ครับใช่ใช่ครับใช่
เจ็ดแปดตัวเนาะก็คือเป็นตัวพ่อพันธุ์
ใช่ครับมีพ่อพันธุ์อยู่2 ตัวครับ
พ่อพันธุ์สอง เป็นสไตล์ไหนครับ
แบ็กกิวนี่เป็นสไตล์ exotic ครับ
ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งชื่อไดมอนด์
ครับ
ไดมอนด์ก็เป็น exotic เหมือนกันครับใช่ครับแต่ว่าเขาจะคนละทรง
อืม
ทรงเขาก็จะคนละอย่างกันครับใช่ความสวยก็ไม่เหมือนกัน
อืม จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าแบกิวนี่คือ
เออ
ความสวยเขาคือเขามีกล้ามเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับใช่หน้าตาดุดันครับ
ครับ อืม ครับหลังจากที่เราเปิด ฟาร์มมาได้ก็ค่อนข้างหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับชาย
ดีนะครับเพราะว่า
ครับ
คือเราทำหมามาเนี่ยคือ เราได้จากเขาก็ได้จากเขาเยอะเหมือนกันครับ
อืมแสดงว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ลูกค้ามีลูกค้าประจำด้วยครับแล้วก็
อ๋อ
มีลูกค้าจากต่างจังหวัดที่อื่นก็ทักถามเข้ามาเรื่อยครับ
อืมลูกค้าที่เขาแบบว่ามาซื้อเนี่ยมีบ้างไหมที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่อง สุนัขพันธุ์บูลลี่เท่าไหร่แต่อยากจะเลี้ยงเราให้คำปรึกษาอะไรหลังการขายหรือว่าก่อนการขายนี่บ้างไหม
อ๋อมีครับผมก็จะบอกลูกค้าเลยครับว่า ลูกหมาพันธุ์นี้เป็นนิสัยยังไงต้องเลี้ยงแบบไหน
อืม ครับ
เวลาการกินกินอะไร
อืม
แล้วก็ หรือไม่ก็ลูกค้า ซื้อจากเราไปหรือว่าสุนัขอาจจะป่วยหรือเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้คือปรึกษาเราได้ตลอดครับ
ครับ
ใช่ครับดูแลยังไงอะไรเงี้ยคือให้คำปรึกษาทุกอย่างครับ
อืมแม้กระทั่งโต
ใช่ครับ
ครับ
จนโตเลยครับผมดูแล
ผสมด้วยไหม
ได้ครับผสมเลยครับ
<laughs> ครับ
หรือว่าพวกลูกค้าซื้อของเราไป อยากได้พ่อพันธุ์ที่อื่นยังไงผมก็จะหาหรือว่าแนะนำลูกค้าไปให้อีกทีนึงใช่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคแสดงว่าให้บริการตั้งแต่เกิดยันโตเลยนะ
ใช่ ถูกต้องครับผมใช่ครับ
โอ้โห แสดงว่าให้บริการดีมาก
ใช่ครับ
อืมครับ
<laughs> ใส่ใจลูกค้าหน่อยครับ
อ่า <laughs> ถึงการจัดการ
<laughs> ใส่
ฟาร์มนิดนึงครับชายเมื่อมี
ครับ
น้องหมาเนาะเพิ่มมากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
สิ่งแรกที่เราต้องจัดการก็คือเรื่องการบริหารการจัดการฟาร์ม
ครับ
เมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
เมื่อก่อนคือจะเป็นโครงสร้างคือเป็นเหล็กนะครับ
ครับ
แล้วนี่คือเราล้างเนี่ยทำความสะอาดทุกวันเนี่ยคือมันก็ขึ้นผุขึ้นสนิมครับ
อ๋อ
ใช่ครับเลยก็เลยตัดสินใจทำใหม่ครับเป็นโครงก่ออิฐบล็อกขึ้นมา
อืม ครับ
เราจะปูกระเบื้องรอบเลยครับ
อืมอืมอืม
เพื่อเวลาทำความสะอาดมันจะได้ขัด ง่ายๆนะครับ
อืม
ใช่ครับก็คือประตูเหล็กเหมือนเดิมครับแต่ว่าคือข้างในก็จะเป็นปูนหมดเลยครับปูกระเบื้องวางด้วยแผ่นสแลก
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ติดพัดลมดูดอากาศ
อืม
มีแอร์หนึ่งตัว
อ๋อ
นะครับแล้วก็พัดลม สองตัวนะครับใช่ครับคือเย็นสบายแน่นอนครับผมใช่
อืมครับ แล้ว
คือผมจะห้องนี้คือทำมาใหม่นะครับพี่ แล้วก็ผมจะติดแอร์หนึ่งตัว ล็อกก็จะเป็นมีอยู่6ล็อกนะครับก็จะใส่ได้6ตัว ล็อกละตัวครับก็จะติดพัดลมฝาผนังแล้วก็พัดลม ดูดอากาศ หรือติดกล้องวงจรด้วยครับผม สำหรับเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือไปไกลเราจะได้แบบดูน้องได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นพื้นสีขาวนะครับเป็นกระเบื้องรอบกรงหมาครับจะได้ดูสะอาดแล้วก็ดูสว่างจะได้ไม่มียุงนะครับใช่ครับ
แล้วการเก็บฉี่อึอะไรครับ
การฉี่น้องเนี่ยคือเราทำร่องไว้ข้างหลังห้องหมา คือเวลาฉี่เขาจะได้ไหลไปครับไหลมาเลยเราทำ slope ไว้แต่ว่าถ้าเกิดน้องอึหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็จะเก็บเอานะครับ เราก็จะเก็บเอา คือทำความสะอาดง่ายครับ ไม่ยากเลยครับผม
รอบฟาร์มเนี่ยพี่เห็นนะ มีโอ้โหบรรยากาศดีมากคือไม่มีคนรบกวนและมีคลองน้ำด้วย
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับเย็น
มีคลองน้ำมาจากไหนครับเนี่ย
คลองน้ำนี่คือสายมาจากเขาใหญ่นะครับ
เออเออ
คือจะ ล้อมอ้อมบ้านเราเลยนะครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ครับ
เส้นเดียวกับเขาใหญ่ครับใช่
เออเรื่องอากาศที่เย็นสบายพี่เดินเข้ามาพี่รู้สึกได้เลยว่า
ใช่ครับ
เพราะตรงนี้เย็นสบายมาก
มันดีตรงที่หมาเราไม่ร้อนนะครับใช่เพราะว่ามีร่มไม้แล้วก็มีคลองไม้คือจะเย็นปกติคือ
เออ อืม
แอร์นี่เราแทบไม่ต้องเปิดเลยครับผมใช่ครับตือนคืนนี้จะอากาศเย็นมาก
อ มอืม อืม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 โอ้โหเป็นบรรยากาศร่มรื่นมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้
ใช่ครับ
เห็นนะครับว่ามีร่องน้ำซึ่งไหลมาจากเขาใหญ่
อ่าครับ
นะครับเป็นร่องน้ำสวยงามสวยงามคือไม่ท่วมเลยใช่ปะ
ได้ ใช่ครับไม่ท่วมเลยครับผม
การ ให้อาหารเขานะครับเราจัดการยังไงครับชาย
ตอนเช้านะครับ
ครับ
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ของผมก็จะทุกเช้าผมจะให้เป็นอกไก่ดิบครับทุกเช้าเวลาประมาณ9โมงครับผม
อืม ครับ
ตัวเมียก็จะเป็นอาหารเม็ดปกติครับ
อืม
ใช่ครับ แต่ว่าจะให้วันหนึ่งผมจะให้2เวลาครับ
ครับ
เช้ารอบหนึ่งหนึ่งรอบหนึ่งหนึ่งทุ่มอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อ
คือเช้ากับเย็นครับสองเวลาใช่ครับ
เช้ากับเย็นเนาะ อ๋อครับสุขภาพเขาล่ะเวลาเขาเกิดเจ็บป่วยเรามีหมอมีอะไรมีประจำบ้างไหมฮะ
อ๋อเจ็บป่วยก็มีคลินิกอยู่ใกล้บ้านครับคือหมอประจำครับคือ
ครับ อืม
เราก็พาไปประจำอยู่แล้วครับคือไปหาเขาก็รู้ว่าสายพันธุ์นี้ว่าต้องดูแลยังไงครับใช่ครับ
อืมอืม อ๋อ อ๋อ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 
ใช่ คือเกิดอุบิเหตุหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่ต้องไปไกลเลยอยู่ใกล้ๆบ้านเราครับ
American bully เป็นสุนัขที่ค่อนข้างที่จะแหมพลังเยอะนะ
ใช่ครับ
เรา ให้เขาออกมาออกกำลังกายยังไงครับชายครับ
ทุกวันผมก็จะปล่อยเขาวิ่ง
ครับ อืม
วิ่งบริเวณบ้านนี่ครับ
อ่าครับ
หรือไม่ก็ ง่ายๆเลยครับข้างคลองข้างบ้านครับผม
เออ อ๋อ
พาลงเล่นข้างบ้านเลย
จะมีท่าน้ำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
เล่นเล่นประจำอยู่แล้วครับ
เออ
คือพาเขาลงไปเขาก็จะรู้เลยครับเขาว่าเขาว่ายเนี่ยเป็นหมดทุกตัวนะครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับคือก็เล่นจนเขาเหนื่อยครับ
เออเออ
แล้วเราก็ปล่อยเขาเข้ากรงเหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่ครับเขาจะไม่ดื้อเลยครับเขาพอเหนื่อยแล้วเขาก็จะนอน
อ๋อ พูดถึง American bully อีก เลี้ยงยากไหม
เออไม่ยากนะครับ คือผมว่าพันธุ์นี้มันดื้อก็จริงนะครับแต่มัน
ครับ
พอได้เลี้ยงแล้วผมว่าใครๆก็หลงนะครับใช่อาจจะดื้อตอนที่ยังเป็นหมาน้อยเด็กๆใช่ครับพอโตแล้ว
อืม อ่ามันเด็กกันเนาะ
พอโตขึ้นมาแล้วเขาก็เกิดความนิ่งของเขาเองใช่ครับเริ่มโต
อ๋อเออเออ ครับ
อาจจะดื้อตอนช่วงเวลาก็จะเป็นเด็กน้อยนะครับ
อ่าเหมือนเด็กเหมือนเด็กเหมือนคนเราอะเนาะเวลาเด็กๆอยู่ก็
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ซนสุกซนตามภาษาเขา
ครับผม ใช่
ทายาทของ น้องหมาที่นี่นิดนึงบูลลี่เห็นอยู่คอกหนึ่งเนี่ยเป็นลูกของใครครับชาย
ครับ เออเป็นลูกของแบกิวครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือ นี่ไงครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราจะตั้งชื่อว่าแบกึครับ
<laughs> แบกคือ
แบกึนะฮะลูกแบกิว
แบกคิว
<laughs>
เป็นไงครับตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวครับ
ตัวผู้5ตัวตัวเมีย3ตัวครับ
8 ตัวเหรอทั้งหมด
8ตัวครับผมใช่
ครับ แล้วเขามีจุดเด่นๆยังไงครับ
เป็น จุดเด่นของเบกิวคือจ่ายลูกดกครับจ่ายลูกดก
อ๋อครับ
แล้วก็หัวกะโหลกก็ใหญ่ครับ
อืม
กระดูกใหญ่ตีนใหญ่
ครับ
แต่สำคัญเลยผมชอบสีครับสีไลแลก
เป็นสีไลแลกใช่ไหมฮะอ๋อ
สีไลแลกใช่ครับคือเป็นขาวไลแลกครับ
ครับ
ใช่ครับ
ทั้งชุดเลยไหมฮะ
ทั้งชุดเลยครับ
โอ้โห
ทั้งชุดเลย
อ๋อแสดงว่าได้พ่อ
แต่คือแม่ก็สีเดียวกันครับ
อ๋อแม่ก็ไลแลก
ใช่ครับแม่ก็ไลแลก
ครับครับ
คือก็เลยสีใกล้เคียงกันก็เลยจ่ายลูกออกมาสีเดียวกันใช่
อ๋อ อ๋อครับ ณเวลานี้หน้าที่เรามาอัดรายการอยู่นี่นะฮะก็มีชุดนี้ใช่ไหมครับชัย
ใช่ครับ
แล้วชุดอื่นๆล่ะมีตามมาไหม
อ๋อ ชุดอื่นๆก็มีตัวเมียก็เพิ่งทับไปครับแต่ว่าเราต้องรอลุ้นว่าเขาจะท้องหรือเปล่าครับใช่มี
เออ อ๋อ
อยู่สองแม่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่กำลังลุ้นอยู่เนาะ
ใช่ครับสองแม่ที่กำลังลุ้นอยู่เพราะว่าตอนนี้ได้ประมาณ45วันแล้วครับ
อ่า อ๋อครับก็ใกล้แล้วเนาะก็ใกล้แล้ว
ใช่ ใกล้แล้วครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชุดนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งเราอัดรายการอยู่ใน ต้นเดือนสิงหา65เนาะ
ครับ
ก็นี่แหละฮะ สีไลแลก ทั้งชุด8ตัว
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะได้ก็ ถ้ามาชมก็มาชมได้ที่นี่เลย
ยินดีครับผม
นะครับบรรยากาศดีมาก
มาเยี่ยมชมได้ครับผม
เนาะมาเที่ยวเขาใหญ่
ได้ครับ ได้ครับ
แวะมาที่ PAKCHONG
ใช่ครับแวะมา
มา
Ban Bully PAKCHONG ได้ครับ
เห็นอย่างนี้เถอะก็จะไปคว้ารางวัลมาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ไปได้มาจากไหนครับน้องชาย
อ่าเป็นงานไทยพิทบูนะครับจัดที่อยู่เซ็นทรัลโคราชนะครับ
อ่า
ก็คือมีบูลลี่ผสมด้วยคือประกวดบูลลี่ด้วยครับก็เลยผมก็เลยเอาหมาผมไปเที่ยวเล่นดู
อ่า ครับ
เอาไปเที่ยวงานเขาก็เลยแบบว่าลองลงประกวดครับก็ไม่คิดว่าจะได้ครับ
อืม อืม
เออ
ใบแรกเดี๋ยวเราแนะนำนิดนึงนี่เขาได้รางวัลชนะเลิศ
ใช่ครับ
ตัวไหนได้
เอ่อแบกิวครับแบกิวได้มาครับใช่ครับ
ชนะเลิศในอันดับหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่แบกิวที่เป็นพ่อพันธุ์ที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอีก
อีกอันหนึ่งอันนี้คือ
สองใบนี่นะฮะ
ของจูดี้ครับ
ครับ
บทตัวเมียครับประกวดตัวเมีย
อ๋อได้อันดับสองครับวันนี้
เอาอันนี้ระดับสามครับ
อ๋ออันดับสามอ๋อรองชนะเลิศอันดับสองก็คืออันดับสามนะ
สามครับ สามใช่ครับ จูดี้ระดับสามมาครับ
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะครับ
นี่เป็นของ ไดมอนด์ครับ
ครับ
เป็นประกวดตัวผู้ไดมอนด์ได้ที่สองมาครับใช่ครับ
ได้ที่สองนะได้เหรียญเงินนะเนี่ย <laughs> ได้เหรียญเงิน
<laughs> ก็ลองประกวดเล่นก็ไม่คิดจะได้ครับใช่ก็เลย
อ๋อนี่ของไทยพิทบูลเคนเนลคลับเนาะ
ใช่ครับ
TPKC เขามาจัดที่เซ็นทรัลโคราชนี่เองเมื่อเร็วๆนี้เองก็
เซ็นทรัลโคราชครับ
นะฮะไปคว้ามาเหมือนกันนะครับ
ครับ
คิดว่าอนาคตข้างหน้าก็คงจะไปร่วมกิจกรรมหรือเปล่า
ไปครับไปครับเพราะว่าเออ
ไปเนาะ
คือมันสนุกครับ
ครับ
คือเราได้เห็นหมาสวยๆในงานน่ะ
อ่า
พิทบูลบูลลี่
ครับ
คือได้เห็นแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่างค่ายมา
อ่า
พามาเที่ยวแล้วคือเราเลี้ยงบูลลี่แล้วเราไปเห็นเขาบูลลี่มาคือก็ชอบ
มันหลากหลายเนาะ
ใช่ครับหลากหลาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้สามารถที่จะไปพูดคุยกับเพื่อนๆที่เขามา
ใช่ครับ คือเราได้เพื่อนเพิ่ม
ร่วมงาน อ่า
ได้คนรู้จักเพิ่ม
อ่า
ได้เห็นหมาสวยอีกด้วยนะครับใช่
อืมอืมคงมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับชายครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะมา
ครับ
เที่ยวชม Ban Bully PAKCHONG เนี่ย
ครับ
นะครับ ช่องทางกันต่อครับเบอร์โทรศัพท์
098นะครับ6211248
ครับ
ชื่อชายนะครับ
ครับ
หรือ Facebook ก็ชายสุภเลิกภาษาอังกฤษนะครับ
อ่าเดี๋ยว
แล้วก็มีอีกเพจหนึ่งคือ Ban Bully PAKCHONG เลยครับ
เราจะลงข้างใต้นี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่นะฮะเราจะไว้นี้นะครับถ้าเกิดท่าน ผู้ชมท่านไหนอยากจะเข้ามาชม น้องหมาบูลลี่อเมริกันบูลลี่ที่สวยหรือนะครับอยากจะมาดูวิธีการจัดการฟาร์มของ น้องชายนะครับ
ครับครับ
ก็สามารถที่เข้ามาได้หรือบางทีนะ มาเที่ยวที่เขาใหญ่น้องชายเนาะ
ใช่ครับ
ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเนี่ยฮะ แวะเข้ามาที่ ฟาร์มนี่ก็
ได้ครับผมมาเที่ยวได้ครับ
ไม่ วันนี้ต้องขอบคุณ น้องชายด้วยนะครับที่ให้ข้อมูล
ครับ
กับทางรายการเราได้เข้ามาพูดคุยขอบคุณมากนะครับชายครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม